ยินดีต้อนรับนายวิทย์ ศรีวรมย์ ที่ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ ยี่สิบ ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ประกอบด้วยโรงเรียนในพื้นที่ ห้า อำเภอได้แก่ อำเภอเทิง อำเภอขุนตาล อำเภอพญาเม็งราย อำเภอเชียงของ และอำเภอเวียงแก่น จำนวนโรงเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เจ็ดสิบสี่ โรงเรียน ขนาดกลาง ห้าสิบสาม โรงเรียน ขนาดใหญ่ สอง โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาส สามสิบหก โรงเรียน และโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ยี่สิบสาม โรงเรียน หนึ่ง สาขา สี่ สาขาห้องเรียน จำนวนนักเรียนชาย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน นักเรียนหญิง เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน รวม สองหมื่นสองร้อยสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ชาย หกร้อยสอง คน หญิง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบหก คน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สาม คน ศึกษานิเทศ สิบสี่ คน บุคลากรทางการศึกษา สามสิบห้า คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ลูกจ้างชั่วคราว ยี่สิบเอ็ด คน คณะผู้บริหารประกอบด้วย นายวิทย์ ศรีวรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายทศพร เมฆอากาศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายสมดุล เจริญสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายสมพงษ์ บุตรวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางสุมาริกา จิรกานุกุล ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายกฤษ การะเกต ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นายพงศธร ช่างปัด ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร นางผุษดีเมฆอากาศ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางพรนาถ เดชโพธ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางณัฐินี แสนถา ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวยุพิน บุญประเสริฐ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางสาวสุรีวรรณ ฟองอิน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายวิทยา ชัยปันติ ผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่
นะครับจาก สิบเอ็ดโรงเรียนที่เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับ ในนามขององค์การดูแล
โครงการร่วมพัฒนาปัจจุบันมีสองโครงการ คือ โครงการอาหารกลางวันยั่งยืน สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส องค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ โครงการนำผลวิจัยไปใช้ประโยชน์เรื่อง โครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนเขตชายแดน ขยายโอกาสทางการศึกษาจังหวัดเชียงราย
สุขใจได้ยล เชียงรายเขตสี่ จดจำไปชั่วชีวี ธานีงดงามไทยเรา